หลังจากที่เพจดังแต่ละเพจออกมาบอกใบ้นะคะ เรื่องอักษรย่อ ดอเด็กพอพานสอเสือ กรณีเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากค่ะ ทำเอาสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปองละค่ะ ที่ผันตัวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงทันทีเลยนะคะ บอกว่ายืมนะครับยืมคืนไปแล้วเกือบครึ่งล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์เคลื่อนไหวทันทีค่ะ หลังทราบเรื่องสมปองยืมเงินอดีตพระอลงกต เกิดอะไรขึ้นคะ แพรถามว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมทั้งโพสต์ข้อความร่ายยาวว่า ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองยังไงก็ดีกว่ายืมจมูกคนอื่นมาหายใจนะคะ ดิฉันเชื่อแบบนั้น พลอยเขากิน ไฉนเลยจะเหมือนเราหากินได้ด้วยตัวเราเอง คนสมัยก่อนเขาจะสอนลูกสอนหลานเสมอว่ามีก็กินไม่มีก็อดอยากได้ก็ต้องทำงานแลกเอา ไม่จำเป็นจริงๆ อย่าไปหยิบยืมใครเขามากินเด็ดขาด เรามีเกียรติเราต้องรักษาเกียรติของเราค่ะ อย่าให้คนอื่นเขาดูถูกเราได้ ถ้าตัดสินใจจะเดินไปข้างหน้าก็ต้องไปให้มันสุดทาง ถ้ายังเอาดีไม่ได้ อย่าหันหลังกลับไปให้ใครเขาดูถูก ชีวิตไม่ใช่ของง่ายนะคะ อย่าทำเป็นเล่นกับชีวิตเด็ดขาด ชีวิตเป็นของยากที่เราต้องรู้จักวางแผน และคอยประคับประคองให้ดีต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตให้มากๆ รู้จักการวางตัวและการคบหามิตร เมื่อมีโอกาสก็ต้องรีบไขว่คว้า ทำอะไรก็ได้ต้องทำ มัวแต่เลือกมากหรือจะเอาทุกอย่าง สุดท้ายอาจเอาดีไม่ได้สักอย่างเลย อะไรที่เหน็ดเหนื่อยแล้วได้มาจะมีคุณค่าเสมอ ส่วนอะไรที่ได้มาง่าย สุดท้ายมักไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่หรอกอย่ายินดีกับการได้อะไรมาง่ายๆ เพราะมันจะทำให้เราเสียนิสัย และดูถูกการใช้ศักยภาพของตัวเอง การหาทรัพย์เป็นเรื่องยากมากค่ะ แต่การจะรักษาทรัพย์ที่หามาได้นั้นยากยิ่งกว่า ดังนั้นเมื่อยามมีก็อย่าประมาท พึงหวงแหนทรัพย์ เหมือนคนเหลือเงินแบงค์สุดท้ายอยู่ในกระเป๋า ที่สำคัญเราต้องไม่ลืมที่จะประเมินประมาณตน ต้องรู้ข้อจำกัดหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตของตนเอง อย่าใช้จ่ายเกินตัวอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เพียงเพราะคำว่าไม่รู้จักประมาณ แบบนี้ไม่ได้ค่ะ กระทั่งพบความเคลื่อนไหวอีกครั้งจากสมปองได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่า หนูหนูลูกเวลาเอ่ยถึงพี่เอ่ยชื่อเต็มพี่เลยลูก ไม่ต้องย่อไม่ต้องทำภาพเงาเงา พี่ไม่ฟ้องหรอก ดูโหนกระแสวันนี้นะหนูหนู